안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่ากันเป็นการย้ำเตือนนะครับจากทางตาลิสแล้วก็ We Are LLOUD ฉันเอง ปล่อยตารางเวลาการลงเพลงลงคลิปใหม่ MV ใหม่ของลิซ่าในโซโล่ Rockstar นั่นเองนะครับ ประกาศให้โลกรู้กันไปเลยว่า แต่ละประเทศนั้นจะลงเวลาไหนวันไหนกันบ้าง ตอกย้ำให้ชัดให้จำให้ขึ้นใจกันอีกทีนะครับลิซ่าก็แจกมาเลยว่าแต่ละประเทศลงเวลาไหนของวันที่ 27 มีประเทศไหนบ้างเวลาอะไรบ้างนะครับของวันที่ 28 และมีประเทศไหนบ้างเวลาอะไรบ้างก็ลงไว้ให้หมดเลย รับทราบทั่วกันไม่ต้องคิดมากให้ปวดหัว เพราะว่าลิซ่าคิดมาให้แล้ว เป๊ะทุกจุดนะครับใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆ และนอกจากนั้นเนี่ยยังมีการคาดการณ์พูดถึงกันเอาไว้นะครับว่าใน MV Rockstar ของ Lisa เนี่ยจะรวบรวมสิ่งที่เป็นของขึ้นชื่อในไทย location แล้วก็คนสิ่งของต่างๆนะครับรวมไปถึงรถตุ๊กๆนั่นเองนะครับรถตุ๊กๆเนี่ยก็จะอยู่ใน MV ของ Lisa ด้วยเมื่อมีการออกมาพูดถึงกันว่า MV เพลงนี้เนี่ยขนตุ๊กๆมาอาจจะไม่ใช่แค่คันเดียวด้วย ต้องรอดูกันว่าจะมีจำนวนประชากรตุ๊กๆเนี่ยมากมายขนาดไหนใน MV ของ Lisa Rockstar เอาให้สุดเลยนะครับประกาศให้โลกรู้ถึงความเป็นไทยในแบบฉบับของ Lisa ที่คิดมาแล้วว่ามีอะไรบ้างที่ถูกอกถูกใจชาวต่างชาติ ซึ่งรถตุ๊กๆเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่คนต่างชาติเวลามาเที่ยวนักท่องเที่ยวเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยเขาอยากจะลองขึ้นลองนั่งดูสักครั้ง เราจะเห็นได้เลยว่านักท่องเที่ยวต่างชาติโดยเฉพาะชาวฝรั่งนะครับเขาชอบนั่งตุ๊กๆที่ไทยมากทั้งซิ่ง ทั้งเก๋รับลมนะครับแล้วก็ได้เห็นบรรยากาศรอบข้างแบบชัดเจน ได้สัมผัสถึงบรรยากาศบนท้องถนนที่ประเทศไทยแบบว่า real life กันเลยทีเดียว แทรกเป็นแทรกแซงเป็นแซงตีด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 จริงไม่จริงเดี๋ยวรอดู MV Lisa พรุ่งนี้กันนะครับ7โมงเช้าอย่าลืมนะครับทุกคน Rockstar จะมาเขย่าโลก คลิปนี้เราไว้อัปเดตกันเพียงเท่านี้ ใครคิดเห็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์มาเม้าท์มอยกันนะครับ กลับมาเจอกันใหม่ ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วย สวัสดีครับ 안녕.